สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวไรบีนา ไกรพันธ์ อยู่ห้องหนึ่งนะคะ รหัสนักศึกษาหนึ่งศูนย์สองสามค่ะ การแนะแนวเป็นการศึกษาเป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้รับข้อมูลได้คำแนะนำในที่จำเป็น การตัดสินใจเกี่ยวกับการศึกษาและอาชีพ และการพัฒนาอนาคต ซึ่งแบ่งออกได้หลายด้านดังนี้ หนึ่ง การประเมินตนเอง การช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจความสามารถความสนใจทักษะของตนเอง โดยการทดสอบหรือการพูดคุยสำรวจจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเอง สอง การเลือกเส้นทางในการศึกษา การแนะแนวในการเลือกหลักสูตรที่เหมาะสม ทั้งระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา หรือการศึกษาต่อเนื่องโดยพิจารณาความสนใจและเป้าหมายของตนเอง สาม การเลือกอาชีพ ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจตลาดงานแนวโน้มอาชีพในอนาคตและการพัฒนาทักษะที่จำเป็นเพื่อเข้าสู่อาชีพที่ต้องการ สี่ การวางแผนในการเรียน การแนะนำเกี่ยวกับการจัดตารางเรียน การเลือกวิชาและกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จในการศึกษาของตนเอง ห้า การทักษะพัฒนาชีวิต การส่งเสริมทักษะต่างๆ เช่น การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม การสื่อสาร และทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีประโยชน์ การแนะแนวศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญในการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนตัดสินใจและพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณค่ะ